ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกุกเกาะนะคะ วันนี้ก็ได้บุกถึงบ้านนะคะป้าดาเรียบร้อยแล้วก็ขออนุญาตชมสวนนะคะ ทุกคน โอ้โหน่าเฟืองนะคะ เก็บไปเต็มที่เพราะว่าวัวแกเยอะมาก อืม อืม อันนี้น่าจะเพิ่งเก็บนะทุกคน ดูมะละกอเพิ่น นะสวน ต้นส้มโอเพิ่นนะ ก็ไม่หลายต้นนะคะ แต่ก็ได้กินได้ขายเนาะ ก็พอได้กินได้ขาย อู้ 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 ทุกคน โอ้ยเขาจะลงไปได้ยังไงเนี่ย ว้า ดูนะทุกคน โอ้โห ผักหวาน อ๋อ ดกจัง เนี่ย ดูนะทุกคน ดอกผักหวานนะ อันนี้คือ ต้นที่ เออดอกพอดีแกงเลย นี่นะทุกคน พอดีแกงเลยกำลังสวยๆเลยเนี่ย โอ้โห แต่จะขึ้นยังไงเนี่ย ถ้าเราขึ้นมันก็ได้เหยียบใช่ไหม มันต้องมีไม้ปงพ้า เนี่ย ไฟลนยิ่งเป็นยอดเยอะเลยเนาะ โอ้โห ทุกคน เต็มต้นเลย ป๊าดเต โอ้โห นี่นะ คนขยันไม่อดตาย โอ้โห เนี่ย สะอ้อนมาก เต็มเลย เพราะดอกนี่มันจะออกตามลำต้นนะทุกคน ดอกของเมื่อวานจะออกตามลำต้นนะ แต่ถ้า อ่า เป็นยอดนะคะ มันก็จะออก ตามแบบนี้นะ ลำต้นเหมือนกัน แต่มันจะออกที่ปลายๆของต้น เนาะ แต่ถ้าเป็นดอกเนี่ยเขาจะออกลำต้นใหญ่ไปเลยนะทุกคน อ๋อ สองได้มีต้นเดียว นี่ค่ะ ถ้าค่อยไปเจอที่เขาแบบนี้นะ โอ้โห สุดยอดเลยนะ ค่อยคงร้องว้าวเลยแหละ มันดกมากเลยนะทุกคน โอ้ย เนี่ยจนสุดลำต้นเลย นู่นนะคะ ข้างบน ก็เป็นจนนะคะ แต่จะขึ้นเก็บได้ไงนะสูงจังเลยเนาะ เนี่ย ตามลำต้นเลยดกมาก เห็นแล้วสะออนเลยนะทุกคน โอ้ถ้าไปเจอ ต้นแถวเขาในแบบนี้โอ้ยค่อยลำก่อนเก็บนะคะทุกคน <laughs> โอ้ยสงสัยเขาจะลำก่อนเก็บนะถ้าเจอแบบนี้ โอ้ยเยอะมากเลย สุดยอดนะ นี่นะสวนของแม่ดา เนี่ยมีทั้งผักกูดขาวด้วยนะ ข้างล่างนะคะ ก็ อ่า ก็จะเป็นห้วยนะคะแล้วมีกอไผ่มีต้นไผ่นะคะ หน้านั้นก็สามารถ หน่อไม้ไผ่ขาวๆก็มีนะคะทุกคน เห็นไหม ต้นเล็กๆ แต่ต้นนี้นะนี่ ดอกมันก็ยังเยอะเหมือนกันนี่เห็นนะคะทุกคน โอ้โห ผักหวานแต่ละต้น เห็นไหมคะยอดดอกของมันดอกของผักหวาน โอ้โห แต่ไม่ดกเท่าต้นนั้นนะต้นนี้มันจะเล็กกว่า นี่นะคะ พอดีแกงแล้วนะถ้าให้แก่กว่านี้ก็ไม่อร่อยนะทุกคน ถ้าแก่กว่านี้เขาก็จะเป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็นลูกเป็นลูกของหมากผักหวานนะ เนี่ยเท่าต้นที่แม่พีไปส่องต้นแรกนะพอดีแกงเลย โอ้มะพร้าวก็ดกมาก ดู นี่นะคะ
จวนมัน
<laughs> ออนซอน ว่ามันดกเนาะนี่ดู
ดุนะ ตกงานแล้วนี่
ดกแล้วก็ฝักงามด้วยนะทุกคน
เหยียบสีทอง
แต่มันก็มีสองพันเนาะมันจะมีพันธุ์พื้นบ้านแล้วก็พันธุ์สีทอง
นี่ฟักโค้งสีทองครับ
อืมนั่นแหละ
พันธุ์พื้นบ้านมัน
อืมพันธุ์พื้นบ้านจะอีกแบบหนึ่ง
แสบเสียดาย
พันธุ์พื้นบ้านมันเป็นแบบส้มๆจังหน่อย
อืม
แสบ
ได้มากแบบนี้
เปรี้ยวหวาน
กินได้อยู่เนาะ
เป็นไงบ้าง
แซ่บ
เดี๋ยวเรากลับไปดูที่
<laughs> แซ่บ
บ้านกันเนาะ
ใช่เดี๋ยวกลับไปดูที่
ว่าจะ
อ่ะ
บ้าน
ได้เยอะไหม
โอเค
โอ้ก็จะผมยุ่งหน่อยนะคะ
เออไม่เป็นไรค่ะ <laughs> โอ้
ขึ้นต้นไม้สุดยอดแล้วล่ะโอ้สุดยอดมาก หน้าผักหวานก็คงจะไปปีนต้นผักหวานนะนะ
เนาะ
ไปปีนค่ะอุ้ยไปดูผักหวานกำลัง
เห็นคลิปอยู่อืม
ไปดูมาแล้วเมื่อกี้เนี่ยโหสะออนมาก เดี๋ยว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 วันหลังมา
ค่ะ
มาเก็บด้วย
อ่านกินแล้วอ่านกินแล้ว พอดีแกงเลยเท่านั้นน่ะอืมดอกมันพอดีกินพอดีแกง
ครับผม แมน
อืม
พอดีแกงหอมอ้อยๆเลยแหละเสือผักเน่าจากน้อย
อืม แล้วพี่ไปไปเก็บเอามาเลยค่ะเพราะมันไม่มันได้กินแล้วเราแล้ว
สองขีด
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหน้ามาเอา
จ้ะ
ครับผม
โอเค
ของแม่พี่สามกิโล
ค่ะสาม
ครับผมเดี๋ยว
โอ
โล
จัดการให้ครับ
อื้ม
โอ้เดี๋ยวหลายอยู่เนอะจ้ะเฮ้ย
ได้หลายอยู่ไหน
อืมหลายอยู่เลย
เออ
แต่ว่าของพี่ปาเนี่ยรับไม่อั้นนะ
โอ
แมน้
เดี๋ยวหนูไปดูที่บ้านให้
ถ้าเอาขึ้นหมด
นั่นแหละ
ค่ะ
ถ้าเอาหมดมันก็ได้หลายอยู่ได้เนี่ย
ครับ
อืมแมน
เดี๋ยวเริ่มเล่มเหรอ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยังเล่น
ซอยเอาตื้ม เพราะว่าปั่นก็ว่าไงก็คือเล็งเก็บก่อนที่ฝนละตกนะความหมายนะ
ยายฝนตก
อืม
แนวปั่นก็มีแม้ว่าละส่งพรุ่งนี้ทีเดียวทีเดียวนะปานถ้ามันก็ทยอยส่งเนาะเธอก็เนาะเออพอดีเขาให้เขาทยอยเก็บให้เลย
เจ้าก็ฮักได้เนาะ
ครับผม
อืม
อืมเสียดายฝากมันแตะเนาะ
อืมนี่เนื้อสวยนะคะทุกคน เนี่ย ไม่มีรานะคะเนื้องามมากเนื้อหนาด้วยหวานอร่อย
ค่อยกินหลายแล้วค่อยกินอยุกกไว้
ต้องไปเพื่อนเหรอ
เออ
เปรี้ยว
แต่มาเห็นเห็นอดไม่ได้เลยเนาะ
อืม
เพิ่มความหวานตลอดละมะขาม อืม
ย้ำไปบ้างเอาคุณเลย
อืม
อืม
โคเดียวสองโคนะแกะใส่ถุงเลย
อืม เปรี้ยว เดี๋ยวไปตัดนะครับ
อืม
โอเค
นะครับที่เรา ทำการตัดกิ่งลงมานะ
กินมันก็เอาไปทำไฟทำฟืน
อืม ใช่
ได้ประโยชน์อีก
ค่ะเขาก็จากที่เอามันไม่สุกเหรอ เออเราต้องคัดออกเนาะ
เอาไปกินไอ้เมี่ยงก็ได้นะเนี่ย
แล้วเราก็จะไปตัด อืม
อย่างนี้กินกับปลาร้า
<laughs> แต่บางคนอ่ะเขาจะชอบแบบมันหมูนิดนึง
อืม
อืม ก็ธรรมดาแบบเราซอยลงมาแบบนี้มันก็จะมีสุกบ้างไม่สุกบ้างเพราะว่าบางฝักมันก็จะสุกไม่พร้อมกัน
ใช่
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
สร้างไปเลยแล้วน่ะ